เปิดใจบ่จังได <laughs> เปิดใจหาหนุ่มคุยบ่จังได ถามมีหนุ่มๆมาโอ้อารมณ์กับสีแบบพร้อมเปิดใจอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ก็พร้อมอยู่ คันว่ามีอะนะ
อืม โดย ถามมีคนแบบมาจีบมาร่วมกับคุยเนาะ
โดยโดย โอ้หลานมาแล้วพุ่น
ดึก <laughs>
อันเด็ก
โอ้โดยโดยเนาะ
แม่ขึ้นก็เปิดใจเนาะแต่คือว่าหนุ่มๆนี่แม่ว่าเลือกอยู่บ่อายุขึ้นด้านที่เลือกอยู่บ่
ประมาณห้าสิบปลายไป
ซ้ำกันเนาะ
ห้าสิบปลายขึ้นขึ้นเมื่อเนาะ
เดินเลียกัน
แม่นคันห้าสิบปลาย
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุขคนเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube สาวาสนา Channel อีกแล้วมื้อนี้เนาะเวลาถึงเที่ยงแต่มื้อนี้ก็ถือว่าฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะก็ถือว่าอากาศเย็นพอสมควรเนาะมื้อนี้เนาะก็อารมณ์ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าไปถ่ายคลิปกะ ก็ยังดีอยู่เพราะว่า เย็นเนาะถ้าอากาศร้อนกะไปถ่ายคลิปกะร้อนเนาะ โดยมื้อนี้สาวาสนาก็ได้เดินทางมาหาสาวโสดรุ่นใหญ่เนาะพอนี้เนาะก็คือสิถึกใจหนุ่มๆหลายคนอยู่ดอกเนาะรุ่นใหญ่กับบ่ฮู้ว่าอายุขึ้นจักปีหรือว่าชื่อเสียงเรียงนามแนวใดเนาะสาวาสก็ยังบ่ฮู้ดอกเพราะว่ามันบ่เคยมาจ้าเทื่อมาเป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนอื่นจะไปติดตามรับชมกับเป็นกำลังใจให้สาวาสนาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสนาได้จังได้ไปสอบถามโอรมชีวิตเป็นมาหรือว่าเป็นสาวแม่หม้ายหรือสาวแม่ฮ้างเนาะสาวแม่ฮ้างกับสาวแม่หม้ายนี่กะบางที เอฟ ซี สาวาสกะบ่เข้าใจบางบางทีเนาะก็คือแม่หม้ายนี่ก็คือว่าผัวเสียชีวิตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่ฮ้างก็คือว่าเลิกลากันนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเลย ก็คือว่าเมื่อนี้กับสาวาสก็ได้มาก็พร้อมทีมงานหลายๆคนเมื่อนี้เนาะมาสอบถามอุดมสาวโสดรุ่นใหญ่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ บางที เอฟ ซี สาวาสกะจะมีรุ่นใหญ่หลายแน่เนาะประมาณห้าหกสิบปีบางทีก็อยากมีครูอยากมีครูโอลมเข้าใจแบบนี้เนาะสาวาสนากะ มาถ่ายทำอัปเดตให้เบิ่งว่าถึกชะตาหลายคนอยู่บ่หรือว่าจังไรก็ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องเลยโดยเนาะขึ้นก็อยู่เฮือนมาฮอดเฮือนให้แล้วตอนนี้เนาะก็เข้าไปทักทายสบายดีกับสาวาสนาน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
โดยสบายดี
สบายดีเด
โดยส้บายดี
อเนาะ
โดยเนาะมื้อนี้เราก็มาพบพ้อกับอ่าทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
บ่ฮู้ว่าอายุเท่าไหร่เนาะหรือว่าชื่อแนวใดเนาะก่อนอื่นก็ขออนุญาตถาม
แม่
ถามชื่อ
ชื่อก่อนเนาะ
จันมา
ชื่อจันมาเนาะ
แม่น
อายุจักปีเด้
ห้าสิบสอง
โอ
ห้าสิบ
อายุ
้ขอ
สองปี
ห้าสิบสอง
เอิ้นแม่เนาะเรา
อันนี้ลูกบ่
แม่
ขออนุญาตเอิ้น
คือหลาน
หลานหลาน
แม่
โดย
เออ
อืม
เลี้ยงหลาน
แม่น
เป็นได้แม่ครอบครัวอยู่กันจักคน
อยู่สองอยู่สามคนสามแม่นละสามคนสามแม่ลูก
อืม มีแต่มันยิ่งบ่จังไร
แม่น
อืม อันนี้หลานลูกลูกสาวบ่
ลูกลูกชาย
อื
<laughs> ลูกชาย เป็นได้แม่ช่วงนี้ก็โสดบ่คือจังไดเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> โสด
<laughs> อืม
อืม
เลิกลาด้วยว่าสาเหตุเลิกลาด้วยเป็นยังไง
บ่ ผัวเสียนะ
อ๋อเพิ่นเสียเพิ่นเสียได้จักปีแล้ว
อืม
โอ้เริ่มได้สามปีแล้ว แต่สองพันหก
ของ อืมถือว่าของโสดมา
แม่
เก้าปียี่สิบปีเลยเนาะ
แม่
อืม
แม่
แต่แต่ลูกยังน้อยบ่
แม่
แล้วก็บ่ได้มีสร้างครอบครัวใหม่เลยบ่จังได เพิ่นก็อยู่เลี้ยงลูกคนเดียวไปเลยเนาะ
แม่น
อืม
ปกติแม่มีลูกจักคนค่ะแม่
มีลูกสามคน
สามคนมีผู้ชายนำบ่
มี
มีหญิงจักคนแม่หญิงอ่ะ
หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
อืม
ก็ไปเฮ็ดเวียกงานอย่างแน่ลูกเต้า
โอ้ยกะหาอยู่หากินธรรมดานี่แหละ
อ๋อ แต่ละเว้นแต่ละมื้อละเว้นนี่แม่ก็บ่ได้ไปทางใดบ่จังไดอยู่เฮือน
บ่ อยู่เพื่อนนี่แหละ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่แหละ
อ๋อ
อืม
อืม
บ่ได้ไปขายหันขายนี่บ่แม่
บ่ได้
มีแต่อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่เฮือนเนาะ
แม่น
อืม
ค้าขายก็บ่เป็นเด้จ้ะ
<laughs>
บ่เคยหาเงินจักเทื่อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปหั้นแหละ
บ่คิดว่า อ๋อแบบเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดธรรมชาติอยู่ในบ้านในเฮือนเนาะ
อืม
แม่น
พอได้ขายเนาะซื้อกระต้มขนมให้หลาน
พอได้พอ พอได้กินไปวันๆ
เป็นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็มีไก่ลายอยู่บ่ ตอนนี้
ไก่กับมันก็อยากตายนำได้ตอนเนี่ยนะ
อืม
ไผก็ใกล้ตายได้ช่วงนี้
ช่าง
มันอยากพาก
ไก่ติดหาเนาะ
ตายเนาะเป็น
เขาเนาะ
อืม
อืมฝากเขา
บ่ได้เลี้ยงหมูว่าซั่นแม่ช่วงนี้
บ่ เลี้ยงบ่ได้ดอก
มันเป็นจั่งใด
สถานที่มันเป็นอะไร
สถานที่มันก็คับแคบอยู่กลางบ้านบัดนี้โอ้ตาย
แม่นอยู่เนาะแบบ
เขา
ต้องมัน
คนใกล้ใกล้
สิด่า
สกปรกเนาะ
มันน่ะแม่นมันสิ
แม่นมันสกปรก
บ่
เลี้ยงหมูก็บ่ได้แน่แม่ก็เลี้ยงแล้วมันตาย
อื
อืม
เพราะว่าเฮาอั่นเฮ็ดหัวเฮ็ดแค่เนาะ
ม
แม่น
โดย
คอย อยู่ในเดินเฮือนเฮา
แม่น
เป็นนั่นใดแม่อยากอันนั้นนะบ่วันนี้นะเปิดใจบ่จังใด <laughs>
โอ้เป็นหัวเลย
เปิดใจหาหนุ่มคุยบ่จังใด ถามมีหนุ่มๆมาโอ้อารมณ์ก็สิแบบพร้อมเปิดใจอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ก็พร้อมอยู่ คันว่ามีอะนะ
อืม โดย ถามมีคนแบบมาจีบมาร่วมกับคุยเนาะ
อืม
โดยโดย โอ้หลานมาแล้วคุณ
ดึก <laughs>
อันเด็ก
เออโดยโดยเนาะ
แม่ขึ้นก็เปิดใจเนาะแต่คือว่าหนุ่มๆนี่แม่ว่าเลือกอยู่บ่อายุขึ้นท่านท่านี่เลือกอยู่บ่
ประมาณห้าสิบปลายไป
สำคัญเนาะ
ห้าสิบปลายขึ้นขึ้นเมื่อเนาะ
เดินเลียกัน
แม่นคันห้าสิบปลายขึ้นเมื่อสี่สิบปลายลงมา
อ๋อคือว่าสี่สิบปลายในเบิร์ดชิด
เอาคันคันห้าห้าสิบลงมาก็บ่ห้าสิบขึ้นไปให้ได้
เอาประมาณห้าสิบขึ้นไป
อ๋อ ห้าสิบขึ้นไปหาหกสิบปลายเนาะแม่เนาะ
อ่
อื
อืม
ม
ห้าสิบลงมานี่ถือว่าทาง
อืม
อายุน้อยเพิ่นบ่เอาเนาะรุ่นน้องไว้นี่บ่เอา
แม่ บ่ต้องการเนาะ อืมอืม
เพิ่นเอารุ่นใหญ่กว่าหรือว่ารุ่นรุ่นเดียวกันว่าซั่นเนาะแม่เนาะ
อืม
แม่นแม่นแม่น
แบบว่าหนุ่มๆสมมุติว่าหนุ่มๆแม่ก็หรือว่าต่างประเทศหรือว่าคนไทยเนาะคนลาวแม่ก็โอ้พูดคุยโอ้ลมนำได้เบิดอยู่บ่
ได้อยู่
ได้เบิดเนาะ
แม่
คะแนนว่าเข้าใจกันเนาะ
แม่
อืมอืมเนาะแล้วเราก็ได้มาหาทางแม่เพิ่นเนาะ
โดย
อ่าโอ้ลมกับเพิ่นนั่นแหละว่าเป็นจั่งใดเนาะ แม่ทางแม่เพิ่นก็ ทำเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แม่ทางครอบครัวแม่ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
ก็บ่สู้เดี๋ยวนี้ค่ะมันบ่มีผู้พาเฮ็ด
อ๋อต้องเป็นคนผู้พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั่นๆเนาะ
อ๋อ
อืม
ข้าวน้ำไม่ได้ทำแม่กินอะไรซะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยจักสิว่าจั่งใด
ซื้อกินบ่
ก็ซื้อกิน
อื
อ๋อ
ม
แม่เพิ่นก็ซื้อกินมาจักแน่ใช่บ่
ชอบหนึ่งเท่าไรแม่
โธ่เดี๋ยวนี้ก็เท่าใดหกแสนบ่เจ็ดแสน
พันบาทเพิ่นได้เนาะประมาณนั้นแหละหกแสนปลาย
แม่น
ถ้าว่าชื่อชอบหนึ่งได้จัก จักมือจักอาทิตย์
ประมาณ เป็นเป็นเดือนพู้นแหล้วเฮ้ยมันก็คนบ่หลายปานืใด
อ ม
ถือว่าได้ได้อยู่เนาะ
เพราะว่า มากินบาดบ่แน่เนาะ
แม่
อืม
แล้วก็
อืม
แม่ก็ได้ดินโทรศัพท์อยู่บ่
ดินอยู่
เพจไลน์มีมีเบิดบ่
มี
ไลน์มีบ่ไลน์นะ
LINE บ่อันแอปค่ะ
บ่
ลาย
ไลน์ได้แม่ไลน์คือไลน์แอปคือ
ลายคือลาย
อืมๆๆ
แอปเนาะแสดงว่าแม่ก็ยังบ่มีเนาะก็มีแต่เฟซเนาะ
อ่ะ
ๆนี่ เฟซแล้วก็แอป
อ๋อ นี่ต้องตั้งให้แม่ขึ้นอีกแล้วนี่เนาะเพราะว่าหนุ่มๆส่วนไลน์เพิ่นจะใช้ทางไลน์เนาะ
แม่น แม่นส่วนหลายเมืองนอกเพิ่นสิมักใช้ ไอ ดี LINE ว่าซั่น
โดย
มันสื่อสารง่ายก็เป็นส่วนตัวแหน่
แม่น
นางน้องด่า
โดย
อันนั้นเนาะ
แต่เมื่อนี้ก็คือสิได้แต่เฟซเมื่อก่อนเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นโอกาสหน้าถ้าหนุ่มๆสนใจหรือว่าอยากได้ก็จังสิมาตั้งให้แม่ขึ้นอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่
โดย
แม่น อืมเนาะทางเราก็ดีใจเนาะที่ได้มาหาทางแม่เพิ่น
โดย
<laughs> เนาะก็คือทางแม่นี่ก็ เอ่อ
เป็นแบบ สร้างครอบครัวมาเนี่ยแม่คนบ้านเดียวกันบ่พอนะ
บ่คนอยู่เวียงพู้น
อ๋อแม่กับคนบ้านนี่บ่คือจังได
อืม
บ่
ต่างคนต่าง
ทะแม่นคนท่าแขก
อ๋อ
โอ้
แม่คนทา
สาวท่าแขกเด้อันนี้เนาะ
สาวท่าแขกกับคนบ่าวเวียงจันทน์นะมาอยู่นี้เนาะแม่เนาะ
<laughs>
แม่
มาสร้างครอบครัวอยู่เซโนเนาะ
มาอยู่เซโน
แม่
เลยมีลูกมีเต้าอยู่พี่เลย
แบบ ดินนี่ก็แบบทั้งแม่ซื้อเอาเองบ่ดูว่าจังได
อืมเพิ่นปั่นให้
อื
ดินขึ้นซื้อเองเองเนาะ
ม มาอยู่นี่หาหลายปีแต่บ่แบบจั่งใดดินเพิ่นปันให้
ละหลายปีได้สามสิบปลายปีเลยมาแต่แปดสิบเก้าพู้น
โอ้
แม่ก็บ่ได้อยากเมื่อแบบ หาทั้งแม่อยู่บ้าน
ก็ก็เมื่อยามธรรมดานี่แหละแต่ว่าให้เมื่ออยู่ก็บ่เมื่อแล้วมัน อยู่พี่โดนแล้วได้ลูกเออเฮาก็มันว่าได้ลูกได้เต้าอยู่พี่เนาะ
มาดึงพี่เนาะ
เมื่อไปๆมาๆว่าซั่นซะเนาะ
อ๋อ
เมื่อเมื่อเมื่อยังเมื่อยามมันเมื่ออยู่
ทางแม่ตู้พ่อตู้อยู่ทางบ้านเพิ่นก็ยังบ่
อืม
เสียไปแล้ว
อ๋อก็เหลือแต่ญาติพี่น้องเนาะ
แม่นยังแต่เอื้อยแต่อ้ายซื่อ
อืมมาพี่ลูก
โดย
มายามพี่ยามน้องว่าซั่นซะเนาะ
ๆแม่น
ก็นั่นได้แม่คือสาเหตุที่ขึ้นบ่ได้เห็นให้เห็นหน้าบ่มีให้มีหน้าเนาะก็เพราะว่าเคยมาอยู่พี่สร้างครอบครัวอยู่พี่เนาะ
อืม แม่นแม่น
ถ้าอยู่บ้านโดยตรงก็จะมีเนาะแม่เนาะ
เนาะก็คือแบบว่า ข้าวน้ำจำปาคันเอานี่เฮาบัดบ่จักสิซื้ออันน่ะข้าวแหน่ซื้อของกับแหน่เนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมถ้าเราซื้อแต่แนวกินนั่นอยู่ในกินนี่ยังพอไหวเนาะอันนี้บ่จักซื้อข้าวซื้อน้ำพร้อมหั้นนะเนาะ
อืม
ก็ถือว่า
โดย
โอ้
ถือว่าแม่ก็ขึ้นก็เก่งสู่ชีวิตมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจนใหญ่เนาะ
อืม
อืม
เพราะว่าแฟนขึ้นตายตั้งแต่เสียชีวิตเนาะสวัสดีขอโทษขออภัยเนาะเสียชีวิตตั้งแต่ อัน
ปีปี
ลูกยังน้อย
เศร้าปีป่ะ
สองพันหก ปีสองพันหก
อืม
ถือว่าหึงได้ไหมเอ้ย
ตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่อายุสามสิบสามปีผู้ใดเดี๋ยวนี้ก็จนห้าสิบสองปีแล้ว
โอ้
ตอนโสดๆตอนยังแม่ยังเสียอันพ่อเสียชีวิตในไม่แม่ตอนนั้นยังอันทำใจบ่ได้บ่คือแบบว่าบ่มีเพศมีหยัง
จักสิว่าจั่งใดเนาะมันมันบ่แม่นสายแน่นติล่ะ
อ๋อ
อืม
แบบว่าบางทีก็มีอยู่คนมาเว้าหยอกเว้าหยังแบบนี้บ่
มีมีมีแต่มันมันบ่แม่นเนาะ
อ๋อ
อืม
บ่แม่นเนื้อคู่เฮาเว้าได้กะ
แม่น
โดยแล้วก็เลยแบบอยู่มาจนถึง
อืม
อยู่มา
ห้าสิบปลายปีเนาะ
แม่
อืม
อืมบัดนี้เฮ้ยเพิ่นก็สิเงาตอนแก่เนาะก็สิได้หาแฟนให้ตอนแบบว่า <laughs> อายุหลายอีกรอบนึงบัดนี้เนาะบางทีเปิดโลกกว้างเลยจะได้มีหนมๆหลายประเทศหลายเมืองเนาะเห็นเนาะจะได้อยากโอ้ยอยากลมถือสตาร์หลายคนก็มีเนาะ
แม่น ก็ถือว่าทักเข้ามาได้เนาะ
แม่นทักทายเขามาหาช่อง
อ่า
YouTube เขาได้เนาะจะได้แจกให้
ถ้าสนใจทางแม่
โดย
น้าน้องละ
บางคนเนาะ เอฟ ซี ก็บอกว่าคือโบเจกหน้าไม่โดดเนาะค่ะคือว่าโบเจกเพราะว่าส่วนรวมมันหลายเนาะบ่ฮู้ว่าคนดีหรือคนร้ายเข้ามาแบบนี้เนาะ ก็เลยแจกเป็นลังไม้ถ้าผู้ใดสนใจจริงใจจริงๆจังสิแจกเอาลังไม้เนาะ
แม่น หลังไมค์เอาเนาะ หลังไมค์หลังไมค์
โดย
อืมหลังไมค์โอ้ยธรรมชาติเนาะ โอเคเนาะ แล้วก็ ทางแม่งข้าวเช้ากับหยังแซ่บมื้อนี้แม่
กินแต่เช้ากูกินอิหยังแกงหน่อไม้
อ๋อกินข้าวแกงหน่อไม้โอ้กินแต่เช้าเนาะแม่เนาะ
เก่งไม่แต่เศร้าเนาะ
รอบเที่ยงได้ซ้ำ
รอบ
บ่ได้เศร้าได้เนาะ
ก็บ่ได้เช้าแล้วเฮ้ยจนสิบเอ็ดโมงแล้ว
ฝนตกก็คือเศร้าวันนี้ <laughs> อยู่ตกแห้งบ่อยู่แม่อยู่ผีฝนตกเมื่อคืนนี่
แห้งอยู่ใดเช้านี่ค่ะจนน้ำเต็มหมดแล้วนี่ค่ะลุกมาแล้วก็อนามัย
อืม
มันหักตกบ่โดน
อืม
ตกแห้งแต่ตกคอยตกกันน้อยหนึงเนาะคำตก
ตกเข้าเดียว อืมตกบ่โดนตกบ่โดนแล้วมันเศร้า
ตกจักชั่วโมงหนึ่งนี่เถอะ
อืม
ได้ได้เนาะ
หรือว่าเพิ่นนั่นบ่เนาะเพิ่นแบบอึดอัดมานานหั้นนะ
ตกพอลบลำฮ้อนเนาะ
คันตก คันตกโดนๆนั่นสิไปลงหนองแล้ว ตึกสะดุ้งแล้วสิมักไปหาตึกสะดุ้ง
อืม
อ๋อถ้ามีน่ะลงนองตึกสะดึงแบบนี้บ่นองใช้นองพายนี่บ่
แม่ หนองผายเฮาหั่นเด้
อ๋อ
หาปลา
อืม
ได้บ่แม่คำลงตึกเทือน
ซิวแล้วเนาะ
โอ้คันปลาอันฝนตกใหม่ค่ะปลาซิวมันตื่นน้ำค่ะ
อ๋อ
ได้ใด
อืม
มันหักตกบ่โดน
คนก็ตึกเต็มมาเลยได้เนาะแถวน่ะ
ก็ผู้มักผู้บ่มักและผู้บ่มักเขาก็บ่ตึก
อืม
ซุแม่เพิ่นมักหั้นน่ะถ้าฝนตกแม่น
เคยตึกเนาะ
แบบว่าเคยไปหาอยู่หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหั้นนะ
โดย ไปเป็นประจำเนาะ
อืม
แม่
โดยโอ้
มีหนองอยู่ไสเขาลงแล้วก็ไปลงฮอดบ้านโคกพุทธเฮายังไป
ยังไปเนาะ
ไป
อืม
ไปจะคนตอนนั้นนะแม่
โอ้ หลายนะเจ็ดแปดคนพู้นแหล้วหมู่หั้นมีแต่อันส่วนหลายแถวนี้ก็เขาก็บ่ได้สู้ค้าสู้ขายมีแต่หาอยู่หากิน
อ๋อ
อืม
มีแต่ว่าตึกมาได้ก็กินในครอบครัวเนี่ยแหละเนาะ
อืม
แบบบ่ได้ซื้อ
คือนั่งพื้นบ่คือบ่มานั่งคือบ่
อย่าเพิ่นเสียงหนังพุ่น
เป็นนั่งคักเนาะ
เนาะอ่าเนาะแต่เฮาก็ดีใจเนาะที่ทางแม่เพิ่นโอ้ลมทางเฮาก็สิบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะตาบัวเนาะ
แม่น
แม่นก็เป็นครั้งแรกแน่
ประจบ
อืมตั้งน้ำมาให้แม่อยู่กินบ่นะ
เนาะ แม่นให้แม่ใหญ่เพิ่นกินอีก
อืมหลานชายก็รอดอมาพี่ดุมาพี่ดุเข้าโรงเรียนอยู่บ่ดุ
ซื้อน้ำกินบ่แม่
ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
น้ำซื้อได้
อ่า
ว่า เมื่ออุ่นก่อนจะไป
ฮะ
มื้ออื่นก็จะ
เมื่ออุ่นก็
อ๋อ
มื้ออื่นก็จะไป
มื้ออื่นจังไปบ่ลูกมื้ออื่นวันอาทิตย์สิไปได้บ่มื้ออื่นนะ
อื่นจังไป
อืม
วันยังมื้อนี้น่ะลูก
โดยไปสิเออ
วันอาทิตย์
เอาไว้บ่แม่นได้นี่
วันอาทิตย์ไปโรงเรียน
วันอาทิตย์สิไปโรงเรียนมื้อนี้วันเสาร์ได้ลูกมื้อนี้น่ะ
วันเสาร์อย่าง
วันเสาร์มื้ออื่นวันอาทิตย์ลูกวันจันทร์เจ้าจังไปโรงเรียนน่ะ
อ่ะ
อ่านับเลขบ่ถึกแล้วบาดนี้
อย่าไปเฮ็ดเด้อไปเฮ็ดของเจ้า
<laughs> คือนับเลขบ่ถึกแล้วไปโรงเรียนอยู่ปออะไรคือนับเลขบ่ถึกบาดนี้บ่ฮู้วันบาดนี้เอ้า
อืม
เจ้าเฮียนห้องไหนมีบ่ห้องเจ้าเฮียนนะลูก
จะเรียนห้องไหนดุ
มีบ่
อืมโดยโดยโดยซะเนาะแต่เฮาก็สิบ่รบกวนทางแม่เพิ่นเนาะสิให้แม่ไปพักผ่อนซะเนาะ
อืม
แม่นแต่เฮาก็สิได้โตนำลาก่อนก็ให้ทางแม่เพิ่นสมหวังในความรักเด้อ
แม่นเป็นกำลังใจ
ให้ ให้
เป็นกำลัง
ให้เนาะ
หนุ่มๆเข้ามาจีบมา
ใจให้
โดยโดย
ร่มขึ้นในไว้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
สาธุสมพรปากเด้อ
เออ
<laughs> จะได้มาหาแม่ขึ้นอัปเดตให้หนุ่มๆ
โดย
เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
แม่นค่ะ
อีกเทื่อนึง
ถ้าว่าอยากได้เฟซไลน์ก็แชตมาหาทางเราได้เนาะทางเราก็สิพร้อมให้ว่าซั่นซะเนาะ
อยากได้ไลน์ขึ้นเนาะ เลย แต่ตอนนี้มีแต่เพชร
แต่ไลน์ค่ะบ่มีมีแต่เฟซเนาะมื้อนี้เนาะ
เลยอัปเดตไปก่อนเนาะ
โดย อืมอาจะอาจะกับเมื่อก่อนเนาะ
เลย
อ่ะขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีแม่หลังจากได้โอ้ได้ลมกับแม่ขึ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือว่าขึ้นกับเปิดใจอยู่เนาะหาหนุ่มๆโอ้ลมที่ผ่านมาก็เลิก
ีโดย
พอขึ้นได้เสียชีวิตไปแล้วก็ได้ครองโสดมาตั้งเศร้าปีหรือว่ายี่สิบปีเนาะแม่ขึ้นก็ได้แบบมีคนมาเขามาตอนอายุสามสิบปลายปีกับแบบมาผ่านๆหรือว่าโมเมนต์เนื้อคู่กันแหละแม่ขึ้นมาเนาะ ก็เลยอยากเปิดโลกกว้างเนาะ เพื่อจะได้มีคนหูจักคนมาโอมาลมคุยนำตอน อายุลายไปแล้วบางทีก็จะแบบพอได้มีคนปรึกษาหาเด้อบอกง่ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าอยากได้เบอร์หรือว่าอยากได้อยากได้ไลน์หรือว่าอยากได้เพจก็ติดต่อมาทางช่องสาวาสนาได้เนาะทางเบอร์ทางไลน์ทางเพจสาวาสเด้อเนาะ ถาวาสบ่ได้แจกอยู่หน้าไม้ แจก อันถ้าอยากได้ก็ต้องโทรมาโดยตรงเนาะถ้าแจกทางคอมเมนต์สาวาสบ่ได้แจกเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็คือเข้าใจตามที่สาวาสเว้าให้ได้เนาะ ต้องโทรมา หาสาวาสโดยตรงโลดจังแจกให้เนาะถ้าอยากได้เนาะ โดย เพิ่นก็เป็นอีกสาวคนหนึ่งที่รุ่นใหญ่เนาะนี่เนาะก็มีลูกมีหลานกะเพิ่นก็เป็นคนที่อยู่อยู่เลี้ยงลูกในหลานแน่ก็อยู่เพื่อนถ้ามี ตึกปวกตึกปลาเพิ่นก็ไปหาตุกตะดึงหรอตึกตะดึงชาวบ้านก็บอกผิดบอกถูกเนาะชาวบ้านก็บ่เคยไปเห็นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตึกปลาบอกคือจังใดนี่แหละเนาะถ้าผู้ใดรู้จักกะ คอมเมนต์มาบอกสาวบ้านหน่อยเนาะเว้าก็บ่ค่อย ถือว่าตุกตะดึงหรือว่าตึกปลาอย่างเงี้ยสักอย่างแห่เนาะโดย ก่อนอื่นเนาะสาวาสกาสนาก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สาวาสนาหลายๆเด้อเนาะที่ติดตามรับชมช่อง YouTube สาวาสนามาโดยตลอดเนาะสาวาสก็สิขอตัวลำลาจบคลิปไว้ซ้ำนี่แหละสำหรับคลิปนี้เนาะเจอกันในคลิปหน้าส่วนมื้อนี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ